Fight Super Bonus
Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Let's get this party started. Our first fight tonight, Thailand taking on Laos. Ladies and gentlemen, introducing first your Laotian warrior tonight, 20 years of age and representing Kai Sansuk Academy. Let's hear it for เพชรบุญช่วย ครูอ๊อดเมืองโพนทอง
Ladies and gentlemen, introducing a Laotian warrior fighting out of the blue corner, 20 years of age, training at Thai Sansuk Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for เพชรบุญช่วยครูออดเมืองโพธิ์ทอง And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing the Nakhon Phanom province, 17 years of age, training at Sit Lom Nao Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for ขวัญใจบ้านเมรันดา
พ่อแม่พี่น้องกำลังใจคนไทยหน่อยสิ Ladies and gentlemen, entering the arena, your young Thai fighter tonight, representing Nakhon Phanom Province, Thailand, ขวัญใจบ้านมิรินดา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ความมันระดับโลก และนี่คือ Max มวยไทยครับ ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ของเรา ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายนครับ จากสนามแม็กมวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทย ถ่ายทอดสดความมันกันแบบนี้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นหรือว่า 18 นาฬิกาเป็นต้นไป หลังเคารพธงชาติเรามีนัดกันครับ ที่สำคัญเท่านั้นไม่พอท่านผู้ชมครับ โดยช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ครับ เสิร์ฟความมันกันยาวๆครับ 5 วันรวด ทั้งรายการ Max มวยไทยในวันอาทิตย์ครับ วันจันทร์และอังคารนั้นเป็นศึกมวยไทยไฟเตอร์ ส่วนวันพุธและพฤหัสบดีเป็น The Global Fight Champion Challenge หรือว่าศึกกระชากแชมป์พลาดไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับความมันแบบนี้ที่นี่ที่เดียวครับ ช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 และวันนี้ครับคู่เอกนำรายการนั้น เจ้าของแชมป์จาก TheChampion มวยไทยตัดเชือกครับแชมป์ฟิล์มกองแสงเอ็กซ์ตาโคครับจะดวลกับโทมัสบาริออสจากอาร์เจนตินาและยังมีแชมป์อีกหนึ่งรายอย่างหินชัยอแสนศึกครับจะเปิดศึกปะทะกับอัลเบิร์ตซาเวียจากออสเตรเลีย และบนเวทีคู่แรกครับ ทางด้านเพชรบุญช่วยครูอ๊อดเมืองพลทองในมุมน้ำเงินจากสปป.ลาวครับ ปัจจุบันในวัย 20 ปีครับมากับส่วนสูง 167 เซนติเมตร 3 ฟอร์มหลังครับชนะรวดทั้ง 3 ไฟต์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการชนะคะแนนเพชรจรัสแสงชนะคะแนนนักชกจีนหวังเสี่ยวและล่าสุดชนะคะแนนสมมาตรปอสำราญชัยครับจากค่ายแสนสุขยิมโดยคุณเหมือนคิดแสนสุข ส่วนมุมแดงครับตัวแทนจากประเทศไทยเลยครับขวัญใจหรือว่านายกำพลชมพูหลงครับ จากอำเภอนาแกครับนครปฐมวัย 17 ปี 3 ฟอร์มหลังนั้นแพ้ 2 ชนะ 1 จากสิทธิ์ลมหนาวครับ ของหนักของแรงนะครับสำหรับทางด้านเจ้าขวัญใจโอ้โหแม่แต่เจอเพชรบุญช่วยครับไปอัดเลยครับ
ครับมาเจอกันวันนี้เพชรบุญช่วยบอกว่าไม่กลัวแล้วครับ ชนะมาตลอดแล้วก็มีความมั่นใจมา
วันนี้ต้องบอกว่าขึ้นชั้นหน่อยครับสำหรับทางด้านเพชรบุญช่วย เล่นงานไปที่ฐานล่างครับเจอซ้ายสูงครับ ต้องระมัดระวังครับ ไฟล่าสุดของทางด้านขวัญใจนั้นแพ้น็อกให้กับทางด้านมนเทียนสิทธิ์มนชัยเอาไว้ครับ
รู้ฤทธิ์รู้เหล็บ ทิศทางลมเป็นอย่างดีครับทางด้านขวัญใจ ประสบการณ์มวยได้เปรียบครับแต่ต้องว่าวันนี้จะประมาทไม่ได้ครับเพชรบุญช่วยมาพร้อมกับความมั่นใจครับกล้าแลกกล้าลุย
ในเรื่องประสบการณ์นั้นดูดีกว่าครับทางด้านขวัญใจแต่นี่ครับ ความสดสภาพร่างกายทางด้านเพชรบุญช่วยกำลังมาได้ดีครับและที่สำคัญมีลูกตื้อครับจิ้มด้วยหมัดขวาเข้าไปครับเพชรบุญช่วย
ครับทรงมวยไม่สวยงามครับแต่ลูกถือตะหอนนี่ไว้ใจได้โอ้ยลูกนี้แข้งขวาสูงครับแห่หัวที่หัวตามครับช่วยโดนเข้าไป
เอาละครับรอเตะสูงอยู่นะครับด้านเจ้าขวัญใจแข้งขวาของเพชรบุญช่วยบ้างครับ ครับเกมเปิดเลยครับตั้งแต่ยกแรกครับท่านผู้ชม
ไปกันมาเจ็บๆครับขวัญใจพยายามตะบันหมัด 1-2 มาเพชรบุญช่วยสาดแข้งขวาโต้
เอาหลุดโอ้โห ฝากรอยเท้าเอาไว้ต้องบอกว่าเต็มอกเลยครับขวาดอกนี้ของทางด้านขวัญใจเอาละครับโดนเกี่ยวได้ครับแล้วมาอีกทีในจังหวะเตะขวาสูงมาอีกแล้วครับ
ขยันเติมก้านคอครับวันนี้ทางด้านขวัญใจ เน้นไปเรื่อยจี้ไปเรื่อยครับเพชรบุญช่วยไม่สนใจครับออกเท่าไหร่โดนเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับกำลังใจมีมาเหลือเฟือ
ครับวางแข้งเกี่ยวมาเพชรบุญช่วยพยายามจะเข็นแล้วสาดคืนเข้ามา เอาละครับเสยด้วยอัปเปอร์คัตอีกครั้งครับ มาดูครับวงในตั้งไว้
ขวัญใจหาจังหวะไล่แขนแล้วเสียบครับ เพชรบุญช่วยเดินต้องเดินให้จริงครับอย่าอยู่ห่างแข้งขวาปักเข้าไป
ประเภทกล้าได้กล้าเสียด้วยกันครับ เสพติดความเจ็บปวดแล้วครับตบซ้ายเข้ามาครับทางด้านขวัญใจเพชรบุญช่วยเดินจี้หวดด้วยขวา เอาละครับจับจังหวะตั้งไว้เสียบกระทุ้งเข้ามา
ครับเพชรบุญช่วยวงในเริ่มเสียบได้ครับเอาละครับวงนอกปล่อยให้ทางด้านขวัญใจฉายไปหลายชุดขอคืนที่วงในครับ
กับปั้นเอ้า แต่ว่าหลุดวันหลวมไม่ได้ครับเพราะว่าขวัญใจแก รอลงโทษอยู่นะครับ ไปตัดล่างไปโดนซ้ายหน้าของทางด้านขวัญใจ
เพชรบุญช่วยต้องเดินให้เร็วกว่านี้ครับหมัดซ้ายคอยเปิดทางเข้าไปขวาคอยเติม
กระชับพื้นที่เข้ามาเสียบกระทุ้งขวามาตีด้วยซ้ายคืน เอาเลยครับหมดยกแรกครับพักกันก่อนครับ ท่านผู้ชมครับเปิดหัวคู่แรกของแม็กซ์มวยไทยครับ ต้องบอกว่าดุเดือดเลยทีเดียวครับ ระหว่างเพชรบุญช่วยครูอ๊อดเมืองพลทองจากสปป.ลาวครับ กับทนายขวัญใจบ้านมิรันดา ในรุ่นพิกัดน้ำหนัก59กิโลกรัมนะครับ ดูจังหวะภาพช้าครับจังหวะ เข่าลอยครับปักเข้าไปกลางอกเลยครับ นี่ครับประเภทเชิงไม่สนขอชนลูกเดียวครับทางด้านเพชรบุญช่วยเอาละครับ ยกที่2ลุยต่อเลยครับ
มาชมยกที่2ครับเปิดฉากมาขวัญใจชิงจับได้ ถอดมาเทียบซ้ายครับขวัญใจเอาละครับแม่สุดท้ายเตะกวาดล้มลงไปครับขวัญใจเติมตรงนี้ได้ดีครับ
นี่แหละครับใช้เหลี่ยมเล่นงานก่อนเลยครับทางด้านขวัญใจเพชรบุญช่วยวางขวา เตะขวามาก็โดนเกี่ยวเกือบทุกครั้งครับ
ยังต้องเดินต่อครับเพชรบุญช่วยรายการนี้ถือว่าต้องลงทุนหนักครับอยู่ห่างไม่ได้เด็ดขาด
นี่แหละครับการขึ้นชั้นครับ ต้องบอกว่าทางมันลาดชันครับ ไม่ใช่เส้นทางสบายครับที่โรยไว้ด้วยกลีบกุหลาบ
ต้องมีขวากหนามบ้างครับเส้นทางชีวิตต้องเดินหน้าต่อครับเพชรบุญช่วยจับนายมาครับแห่โยกไปโยกมาเสียบขวา
เอาครับขวัญใจล็อกกระชากคอแทงยัดไส้เลยครับโอ้แล้วตั้งคาเอาไว้ทำให้ทางด้านเจ้าเพชรบุญช่วยนั้นคืนไม่ได้ครับ
เราสุดท้ายมาโดนกวาดทีนะเพชรบุญช่วยแม่เริ่มจะเสียจังหวะครับจังหวะนี้เพชรบุญช่วย
เอาครับเบียดเข้ามาสับด้วยขวาเพชรบุญช่วยเสียบคืน พยายามจะล็อกคอหมุนแล้วครับตั้งได้ไหมยังไม่ได้ครับกรรมการณัฐวุฒิต้องแยกอีกครั้งครับ
แต่งตัวช้าไปแต่เพชรบุญช่วยจับในได้แต่จังหวะยกยังไม่มีครับ ขวาเข้าไปเพชรบุญช่วยซ้ายคืนมาจากขวัญใจ
เอาละครับยัดด้วยซ้ายเพชรบุญช่วยปักด้วยศอกเอาละครับ มีศอกสลับแต่ว่านี่ครับฉากออกมาวางแข้งขวัญใจโดนคืนแล้วครับ เอาละครับสับด้วยศอกขวาแทงเข้ามาเจอเหลี่ยมมา ยังดีครับกรรมการณัฐวุฒิเบรกเอาไว้ครับ
จับระเบียบร่างกายได้ดีกว่าครับขวัญใจตอนนี้เพชรบุญช่วยจับในได้ขวัญใจก็เสียบขึ้น นะครับไปไหนไปเดินเพชรบุญช่วยลากไป
เอาครับกระทุ้งเข้ามาโอ้ดูเดือดนะผู้ชมคุณมาผมก็คืน
ครับจ้า
ดอกต่อดอกจัดมา
กำลังสดเพชรบุญช่วยครับโดนเท่าไหร่ก็ยังเดินได้แหมลูกนี้ไปโดนขวางครับยังคืนไม่ได้เพชรบุญช่วย โดนเจอเหลี่ยมตัดจากขวัญใจเข้าไปครับอึดอัดเหมือนกัน
เอาครับตีมาขวัญใจถอดออกมาโดนตีครับเอาละครับเริ่มมี speed มากขึ้นสำหรับธนาเพชรบุญช่วย ขวัญใจเสียบซ้ายเสียบซ้ายต้องเอาคืนในจังหวะก่อนจากครับ
นี่ครับเพชรบุญช่วยตอนนี้ดับเครื่องชนครับ แต่พยายามเกะกะเอาไว้ครับเพชรบุญช่วยไม่สนใจครับเดินในคีบอย่างเดียว
เอาละครับนัวเนียกันอยู่วงในตีขวาของเพชรบุญช่วยขวัญใจยัดไส้ตั้งคาตั้งเอาไว้เพชรบุญช่วยทำยังไงแม่ช้าอีกแล้วครับ
ครับกรรมการสับมือครับเดินต่อเพชรบุญช่วยขวัญใจก็พยายามเรียกว่าพลิกออกข้างแล้วหาจังหวะวางแข้งครับ
นี่ครับตื้อต่อครับตีเข้ามาเสียบยัดเอาละครับยังคงแลกกันแบบทีต่อทีครับ โอ้โห หายใจรดต้นคอแล้วดูครับท่านผู้ชมครับดื้อกันทั้งคู่แหละครับ
จังหวะทีคุณทีผมครับ ยังมีเวลาให้ออกอาวุธอีกประมาณ20 วินาทีครับเอาละครับเป็นช่วยเดินต่อ
กระทุ้งมาจับได้แล้วหาจังหวะตีก่อนครับทางด้านขวัญใจโอ้แต่ว่ามาหนึ่งเจอคืนไป2แบบนี้เนี่ยขาดทุนครับ แล้วหมดยกที่2ครับพักกันแป๊บเดียว โอ้ดูเดือดเลยทีเดียวท่านผู้ชม ไม่มีผิดหวังครับกับความมันระดับโลก และแม็กซ์มวยไทยนั้นเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวัน เป็นทุกวันอาทิตย์ครับ ที่สนามแม็กซ์มวยไทยครับหากท่านผู้ชมคนใดสนใจครับอยากจะเดินทางมารับชมสามารถเดินทางมาได้ครับที่ พัทยากลางชลบุรีครับโดยเฉพาะคนไทยนั้นรับชมฟรี หรือหากไม่สะดวกไม่เป็นไรครับ ช่อง9 MCOT HD หมายเลข30ของเราครับ เปิดหน้าจอรอได้เลยครับตั้งแต่วันอาทิตย์ไปจนถึงวันพฤหัสบดีและอีกหนึ่งช่องทางก็คือทางออนไลน์ของ Max มวยไทยครับซึ่งไม่ว่าท่านผู้ชมอยู่มุมใดของโลกก็ติดตามได้ครับอ่ะท่านผู้ชม3นาทีสุดท้ายมาขับเคี่ยวกันต่อดีกว่าครับ
มาชมกันเลยครับเรียกว่าตะบันกันมา2ยกเต็มๆครับยกนี้ก็ยังสนุกตุเดือดตลอด
เอาละครับถีบขวาโดนสวนกำปั้นเลยครับ ครับพยายามจะเคาะคืนเข้ามาเสียบด้วยซ้าย ทางด้านเพชรบุญช่วยก็พยายามจะต้องเอาคืนที่วงในแหละครับ
นี่ครับอาวุธถนัดที่ตัวเองชอบครับเพชรบุญช่วย ลงทุนสูงครับวันนี้ต้องลงทุนรับหมัดรับต่อเข้าไปก่อน
ซึ่งการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงครับ มาครับเสียบขวาเจอซ้ายครับ ขวัญใจหมุนตี เขี่ยล่างให้เสียจังหวะเจอแข้งขวาเจอแข้งขวาอีกแล้วครับ
ศาสตร์มาสองไม่สนใจก็เพชรบุญช่วยแต่ได้คล้องในทันทีครับเอาละครับจังหวะเติมเกมเริ่มตามมา
เป็นขวัญใจครับที่เสียบแล้วคาสกัดแล้วเติมด้วยแข้งครับ นะครับกระทุ้งของทางด้านเพชรบุญช่วยยังคงมาต่อเนื่อง และดูกำแพงเข่าครับ เลือกออกอาวุธมาสกัดครับทางด้านขวัญใจ
นี่ครับวันนี้นี่เหนียวแน่นยิ่งกว่ากำแพงเมืองจีนครับกำแพงเข่าของนั้นขวัญใจแต่เพชรบุญช่วยไม่ท้อครับจับในได้ก็มาเป็นชุดเหมือนกัน
ลากออกมาใหม่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับยังคงนัวเนียกันต่อครับเตะยัดก่อนครับแล้วเจอเสียบ ขวัญใจกระทุ้งซ้ายพยายามจะกดคอเพชรบุญช่วยยังไงครับขวางไว้แทงเลยครับ
แทงทลายกำแพงครับเพชรบุญช่วยมาแล้วครับเริ่มแตะตีได้เริ่มเสียบได้ เสียงเฮเสียงฮายังมีต่อเนื่องครับ
เตะขวาเอ้าเตะแล้วฟันครับทางด้านเพชรบุญช่วยโอ้ขวัญใจต้องคืนเลยครับแล้วโดนตัดทิ้งลงไป
โอ้โหนี่แหละครับแหมล้มลงไปจังหวะ slow motion ครับขวัญใจโดนชนบ่อยๆก็เริ่มไปไม่เป็นเหมือนกันครับ
อะไรที่ว่าแน่นอนมันมักจะไม่แน่นอนครับที่เวทีแม็กซ์มวยไทยดูครับท่านผู้ชมครับ แทงออกแล้วอีกแล้วครับโอ้ยังไม่หยุดยังไม่ผ่อนกันอีกครับ
มาแล้วครับพายุทางด้านอาวุธจากเพชรบุญช่วยครับจับนายจะเต้นเข้าไปไล่ขยี้มาที่มุมระฆังครับ
นอกเหนือจากเข่าครับมีศอกมาเสริมครับแทงอีกทีครับหน้าเพชรบุญช่วย
นี่แหละครับใครจะเชื่อกันจนป่านนี้ยังไม่ออมแรงครับเพชรบุญช่วยเล่นเกมตลอดครับขวัญใจก็โต้มาสุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนกัน
เอาละครับขวัญใจโกดพยายามจะแทงขวาเพชรบุญช่วยเอาคืนเอาคืนแล้วเสียบด้วยซ้าย โอ้โห ดื้อครับเถียงแบบหัวชนฝาเลยครับธนาเพชรบุญช่วย
นี่แหละครับ ประเภทเด็กดื้อลูกเจ้าพ่อบ่อทองครับเดินหน้าต่อไปเพชรบุญช่วยขวัญใจก็หาจังหวะจับทางวางแข้งขวาขึ้นมา
ครับ อย่างที่เรียนแล้วครับท่านผู้ชมครับทรงมวยอาจจะไม่สวยครับแต่ลูกตื้อมีครับอะไรครับจังหวะนี้เป็นทางด้านขวัญใจที่กระทุ้งด้วยซ้ายได้ แยกครับแยกครับ
กรรมการทำมือครับเพชรบุญช่วยเดินต่อไม่ปล่อยให้เวลาเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ครับจับในได้ หาจังหวะแข้งเข่าขวามา
โอ้โหเอาละครับโค้งสุดท้ายครับปลายทางแล้วท่านผู้ชม เอาครับพุ่งอย่างเดียวขวาต่อขวาเตะยัดเตะแลกมาถีบด้วยซ้ายอีกทีตัดทิ้งเลยครับทางด้านขวัญใจโอ้มาพลาดในจังหวะสุดท้ายครับเอาละครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ครับครบ3ยกเรียบร้อยครับ ในคู่เปิดหัวของรายการครับพิกัดน้ำหนัก59กิโลกรัมระหว่างสปป.ลาวกับประเทศไทยครับ ขวัญใจบ้านมิลันดาครับตัวแทนจากประเทศไทยเจอกับเพชรบุญช่วยครูอ๊อดเมืองโพนทองดูจังหวะจิ้มขวาใส่ก่อนเลยแล้วเตะเติมเข้ามาครับทางด้านขวัญใจ แล้วดูครับโอ้โหในช่วงต้นยกสปีดต้นจะดีครับขวัญใจลูกหนักก็ยังคงมีครับ แต่ว่าพอยืดเยื้อประทะกันไปครับ โอ้โหเตะแล้วฟันครับจังหวะโดนเกี่ยวครับเจอศอกขวาเข้าไป เรียกว่าเตะให้เกี่ยวเตะให้จับครับแล้วพยายามจะฟันด้วยศอกเลยครับทางด้านเพชรบุญช่วย โอ้โหนี่ครับปื้อเท่านั้นที่จะครองโลกจะจริงหรือไม่ครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับคณะกรรมการกำลังเครียดเลยครับ ใครจะได้รับการชูมือสำหรับคู่เปิดหัวของรายการในวันนี้ไปลุ้นกันครับ
That was a good fight, ladies and gentlemen. Before we go to the judge decision, let's check out the bonus round. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for blue and red corner. Max Muay Thai Facebook page. Both fighters receive our bonuses 5,000 baht each. All right, ladies and gentlemen, of the three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner เพชรบุญช่วยครูอ๊อดเมืองโพนทอง
Fight Super Bonus.